น้ำมัน ไม่ได้ถึงครึ่งถังแดง
สวัสดียามเย็นครับ พามาดูคนกรุงเทพอาบน้ำ
ทำไมตรงนั้นมันขาวอ่ะ
โอ้
ทำไมตรงนี้มันขาวทำไมตรงนี้มันดำ
อ๋อทูโทน
โอ้ เป็นไงพี่ ชอบบรรยากาศในตามป่าอย่างนี้แล้วบ่
เนี่ยนี่สถานีก็ของผมอ่ะ ผมซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้ โอ้อันนี้สระของพี่เหรอ
ใช่
โอ
ใคร้มีเหมือนผมเหรอ
พี่ลองเดินไปตรงนั้นที่ลึกแค่ไหนน่ะ
โอ้ no
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นดำถึงไหมน่ะ
ตรงนี้มิดเลย
มิดเลยบ่
ตรงนี้คันดิน
เฮ้ย เสียงน้ำไหลบ่
น้ำไหลมันโผล่
อ๋อนู่นมุมนู่น โอ้โหสระลูกนี้แบบ เจ้าของแบบใช้น้ำสบายเลยอะ เต็มอิ่มเลยอะ
น้ำมันสุดยอด
ใช้ไม่หมดหรอกน้ำ
สุดยอดเลยแหละ
น้ำไม่ลั่น
ถูกใจเจ้าของเลยเนี่ย
มันซึมอย่างเดียว
ไม่ลั่นเลย
ดูอะ ทิ้งไว้ตั้ง เดือนกว่าๆยังไม่แห้งเลยเนี่ยตรงเนี้ย ได้ที่อาบน้ำสบายเลยครับ
ดูอุ้ยสบู่ตก
พี่เก่ง แกมาพักร้อน
สบู่ตก
สมุทร
พี่อย่าฉี่ใส่น้ำนะ
ฮะ
อย่าฉี่ใส่น้ำนะ
ไม่ทันแล้ว
ไอ้อะไรนะแร่ธาตุเหรอ ไอ้แร่ธาตุน้ำ
ดูปลา
บรรยากาศดีมากเลยครับตรงนี้
ปลาอ้วนแล้วกินทีนะ
ดูวิวดูวิวสุดยอดเลย โอ้ ฝั่งนู้นจะเป็นนู่นอะชายแดนนะครับเขตชายแดนเขมร ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเลย มีหมู่บ้าน บาระเนะ1ระเนะ2ระเนะ3ระเนะ4อยู่ฝั่งนู้น
ผมว่าเอาเขาลูกนั้นน่ะเป็นหลัก
เขาไหนพี่
เขาลูกที่ว่าผาตะขัด ที่มีวัดอยู่บนเขาอ่ะ
มันมองไม่เห็นเขาแล้วเนี่ย
ถ้าขี่ไปตรงนู้นจะเห็น ลูกแล้ว
ตรงนี้มองไม่เห็นเลยมิดซีรีเลย
ถ้าไม่เห็นเขาอ่ะเห็นเราก็ได้
ไม่เห็นเขาเห็นเราก็ได้วะ
เห็นแต่เราก็พอ
แต่ว่ามันยังไม่
ลูกรังมันอยู่ช่วงไหนอยู่
สุดนั่นแหละ
ฮะ
เนี่ยเราสังเกตดูเราไหล
สุดครับ
สุดแขนนะ
ไป เรื่อยๆไปไหม
อยู่ข้างล่างเลยนะ
โอเคไม่ติดนะติดแค่ข้างแต่ถ้าวิ่งแรงๆไปเดี๋ยวรูดหลุมไปเนี่ย
โอ้
ไปพอไป
ไปเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยอ่ะ
นู่นทั้งหมดเลย
โอ้ โอ้แต่ยอมแล้วดินนี้มันโคตรหนืดเลยอ่ะ เออ
สมลูกเม็ดลูกรังไปด้วยเนี่ยโอ้โหเทใหญ่เลย
เหมือนมันจะแห้งนะตอน
เออ
พอเรา ไปดูหน้างานมันแฉะ ตอนตากไปมันแห้งนะ
วิ่งกระแทกกระแทกไปน้ำไหล
ขนาดบนลูกรังไปอ่ะเอาไปปูทางยังไม่อยู่เลย ปิ้นหายหมดเลยอ่ะ โอ้ ตาย
มันน้ำมันไก่ตำเบิดข้ามสะพานเลย
ต้องเอาชั้นล่างนี้ ปูได้
ชั้นสามลุงชั้นสาม
แต่ว่าได้ดินนี้ไปถือว่าโอเคแล้วประสบ ถูกใจเลยแหละ
มันเยอะแล้วบอก
ฮะ
มันพอไหม
อู้อ่ะไม่พอหรอก น่าจะหมดดินนี้แหละ ถูกใจเลยแหละเพราะว่าดินที่เองขุดอ่ะมีแต่ดินทราย มันทำงานข้างๆไม่ได้เลยอ่ะ ต้องเอาดินนี้ไปแทนหมดเลย
มันต้องทับทับทับ
อืม
ไม่งั้นมันจะพัง
แจ๋วเลยแต่ดินเหนียวไปใส่
เที่ยวหายไปน้ำมันจะไปกัน
นี่กับข้าวได้ ปลาทูครับเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
แล้ว
หุงข้าวยัง <coughs> เดี๋ยวให้ทอดทง ตำน้ำพริกปลาทู ทอดเหลือหนึ่งทง นะทง
ทำเป็น
น้ำพริกปลาทูอ่ะ เอ้ยทอดอะไรเด้อ
ทอด
ไอ้เนี่ยคั่วพริกอ่ะ
อะไร คั่วหอม
คั่วพริกใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ตำ กินแต่ต้มแต่ผัดเบื่อแล้วน้ำพริกหน่อย
ต้องสั่งกับข้าวมาม่าไปก่อน
กับข้าวมาม่า
เดี๋ยวไม่กลับบ้านมีอะไรกินข้าว
โอ้กินอยู่นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวปั๊มปิดนู่
หืม
เดี๋ยวปั๊มปิดปั๊มเดือง ปิดก่อนไม่ได้เป่า
โอ้มีแต่ลมร้อนเลย
ใช่เอาไปใช้
เอ้ยมันก็มีลมอยู่ดิกลางคืนมีลมไหมเนี่ย
หากับข้าวให้ด้วยแบบ กลับไปเป่ากองเป่าอะไรด้วย
สไลด์คอนเม สไลด์คอนเม
ไป
<laughs> พี่เราอ๋อตรงนี้เป็นพักบ่
ใช่
ไหนตรงไหนมันลึกตรงไหน ลองมุดดูหน่อยดิ เอามืออย่างเงี้ยเอามือชูขึ้นอย่างเงี้ย ฮะ ถึงไหม ให้ลองดูดิ บ่ ปึ๊บ
ถึงไหมพี่
เอาพี่ยกมือ แค่นั้นเหรอ
โอ้ ผมปาดที่ตมลงแล้วนี่
ถึงอยู่ดิ
ตรงนั้นกวาดที่ตมลง
ตรงนู้นเปล่า
อู้ เหมือนบ่อไว้สำหรับอาบน้ำเลยอะแจ๋วเลยอะ
ถ้าเสร็จ ไปน้ำมันเต็มอ่ะ
อืม
น้ำนี้อาบได้สบายเลย
ยอดเลยแหละ
เอาไปขายได้เลยนั่นน้ำเนี่ย
นั่นแหละ น้ำยังใสเลย ขนาดเว้นไว้นิดเดียวดูมันยังไม่พังอะ ยอดเลย
โอ้ยไม่ใช่แล้วตัวไร วิ่งแล้ว
พี่ตรงนี้เลิกไหมนี่ตรงเนี้ย
ลึก
เหรอ เนี่ยตรงเนี้ย เสมอเอวอ่ะ
ตรงนี้ไม่ลึก
โอ้ยถูสบู่แล้วยังให้กระโดดลงอีก
ก็ดูขึ้นมาเช็ดตัวปุ๊บเหงื่อออก
เป็นยังไงล่ะอยู่ บรรยากาศชีวิต ทีมงานสายจกก็อย่างนี้แหละ
ไม่ได้อยู่บ้านนอนแต่ห้องแอร์นะ
ฮะ
ไม่ได้อยู่บ้านนอนแต่ห้องแอร์เป็นอย่างเดียว
เออ
ไม่ได้เลอะน้ำมันเป็นอย่างเดียวเนาะเลอะขี้ดินก็ได้
เปลี่ยน พักร้อน
ต้องโทรหาด้วย FC อ่ะ
FC อ่ะ นี่อยู่นี่แล้ว
ครับเมื่อไหร่จะกลับบ้านนาทีอ่ะ
พี่เคยใช้ชีวิตแบบนี้ไหม
ตอนเป็นเด็กๆเนาะ
ใช่ไหม พออยู่กรุงเทพเป็นแบบไหน
ฮะ
ซ่อมรถเสร็จก็
โอ้ยอยู่กรุงเทพมันก็ อะไรอ่ะ ก็มีแต่ รูปลักษณ์ภายนอกแหละไม่มีอะไรหรอก
บ่
มีแต่รายจ่าย
จะได้จ่าย
เปิดน้ำประปาก็มีเป็นตังค์แล้ว
ใช่ไหม น้ำประปาแพงนะพี่ ฮะ อยู่กรุงเทพน้ำประปาแพงไหม
อ้าวชิบหายแล้ว อยู่กรุงเทพแบบไม่แพงหรอก ถ้าไม่ได้เช่าเขาอยู่
เดือนหนึ่งพี่ใช้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่
300
โอ้ไม่แพงหรอก300
บางวันก็ขุ่นบางวันก็ใส รถสิบล้อแม่งขยันคว่ำท่อแตกเลย
ตกทางเลย
โอ้ท่อเมนใหญ่มันอยู่ริมโคลงเนาะ
อืม
แล้วช่วงเลิกงานยามเย็นตรงนี้พี่ไปไหน
นั่งไปอู่เพื่อนมั่งอะไรมั่ง
อ๋อไปนั่งกิน
3 ทุ่มก็กลับ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปกันแล้ว ต่างคนต่างมีภาระ
เดี๋ยวนี้มันอันนี่ดีโควิดมันเยอะ
ใช่
มันเสี่ยง
พวกลูกน้องพวกกันก็กลับมาอยู่กันต่างจังหวัดกันหมดแล้ว
ไปตรงไหนก็ไม่รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นตอนเนี้ย
เป็นครับ
เสี่ยงเอาแล้ว
เป็นหายเป็นหายแล้วผมอะ
ไม่รู้ใครเป็นโควิดใครไม่เป็นหรอก
ผมก็เป็น
เป็นหายเป็นหาย
ที่รักของ FC
ดูที่นั่งนะโอ้โหบรรยากาศชิลมากเลย นี่ครับ
นี่ก่อกองไฟนั่งกินเบียร์ริม
ก่อกองไฟนั่ง
กลิ้ง
อะไร
โดดไปเลยวะตุ้ม อ่ะ เช็คเที่ยวกันโทรหาน้องนนท์ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไปนี่เลยไปบ้านละแนะชอบไปตรงสระที่มันมีตอเยอะๆอะ
อ๋อ
โอ้ยแม่งโคตรได้บรรยากาศเลยตรงนั้น